สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงน้องเอครับผมมื้อนี้น้องเอมากิน ร้านโอเคบาร์นะครับผมมื้อนี้มากิน ยำ จานละ20นะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไร จะอร่อยแค่ไหน จะเลิศจะนัวจะแซ่บแค่ไหน ตามไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวน้องเอจะพาไปดูครับที่อุดรธานีนะครับ ร้านน้องสาวน้องเอเองร้านน้องมะปรางนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ชิงตอนนี้น้องเอก็อยู่หน้าร้านนะครับผมอยู่ที่โอเคบาร์นี่ เขาเรียกว่า ตำเหลา ซาวแซบ20 บาทจ้า เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปดู นะครับ น้องเอสั่งไว้แล้วครับน้องเอสั่งไว้แล้วว่าเอามาอย่างละหนึ่งจุกจุก กำลังเห็นแม่ค้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องมะปราง <laughs> ป้านมีอย่างแค่นี้ โอ้ ป้าคุณนะ อย่างละหนึ่งจุกๆนะคะ ก็จานละ20 บาทนะครับก็25 20 บาทเนาะใครเอาคำเหรอ ดูนะคะเขาเรียกว่าซอยอะไรคะตอนนี้เราอยู่ซอยอะไร
ซอยอดุลยเดชค่ะซอยโรกีค่ะ
เราอยู่ซอยอดุลยเดชซอยโรกีนะครับใครที่ผ่านมาในอุดรนะครับก็แวะมาได้นะครับโอเคบาร์เนาะ อยู่ที่โอเคบาร์หรือว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะโอเค
ตำอะไรนะ
ตำเหลาซาวแซ่บค่ะ
ตำเหลาซาวแซ่บนะครับ จานละ20 บาทพี่น้องเนอะ นี่อย่างคือโบดโพดแท้ เนี่ยฮะ ว่า จานละ20 บาทค่ะถือว่าก็ เป็นน้องฮักผู้นึงนะครับเป็นน้องฮักผู้นึงน้องเอกเลยมาก อุดหนุนน้อง นะครับ ขอดูเมนูหน่อย นี่ครับ คุณนะ ตำกุ้งสด
เออได้
คุณนะพี่น้อง เบิ่งดู อันนี้ก็อย่างละ20 25จริงๆนะครับ นี่คือเมนู เบิ้งคุณนะ เบิ้งดู ป๊าดคุณนะ อันนี้คือเมนูนะครับ20ก็จะมีตำเหลาเชอรี่20 บาทตำเกาเหลาไส้กรอก20ตำปูอัด20ส่วนมากก็จะเป็น20 20 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้25 20ถ้าเป็นกุ้งพวกทะเลพวกอะไร ก็เข้าใจเนาะเพราะว่ามันก็ราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยแต่ก็เหมือนกับขายเอาคำนะพี่น้อง เหมือนกับขายเล่นๆขายแบบว่าเอาคำมันเนี่ยคุณนะ ยั่วๆจ้ะน้องเอสั่งมาเลยจ้ะอย่างนั้นหนึ่งจุกจุก จุกจุกวันนี้มาอุดหนุนน้องเขานะครับ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวเราไปลองชิมเลยจ้า มาพี่น้อง เริ่มค่ะ มันก็จะมีแบบว่าหลากหลายเมนูที่เห็นนะคะ เอายำมาม่าก่อน 20 บาท เก๋ๆ
นี่ ยามขาดผู้เขา ไม่เล็กเขาร่างขายปลาเดี๋ยว
อย่างอีก
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
<laughs> ขายออกคำ กุ้งแช่น้ำปลา25 บาทนะพี่น้องถ้าเอาอย่าง ร้านน้องมะปางนะคะ
ยำมีโอ้ยยำมีอุ้ยสยามมี
ไม่มีของว่างหรอคะตอนนี้ก็เต็มโต๊ะ ครับ มันมียำปลาหมึก มันเห็ดเข็มทอง ข้างหน้านี่คือเห็ดเข็มทอง แซลมอนกับมีพี่น้อง แซลมอนไว้มากินหน่อยๆกินไงเนาะ
น้องไปเล่น
แซ่บ
ตาไม่ออเดอร์แก้มที่บอก เอามันเพื่อไม่ออเดอร์นะ ใช่แล้วมาไม่ออเดอร์มันน่ะ
นะครับพ่อ ก็หวานนะ แล้ว เอาเดี๋ยวกินหน่อยเบิ่ง
ถ้ากินผู้เดียวดีกว่าพี่เอ
แม่ง นี่อันนี้น้องเอ
ใส่โคมไฟลูกสาวงามทักเฟซมาหา
น้องเอกินแล้วครับเนี่ย ว้า
ไม่ได้กินได้หรอก
แซ่บ
เพื่อนเลย ผมมาชอบมีหลายทางหลวงทางเมียอะไรดีแล้ว
ยำมาม่า
อ๋อแม่สติ๊กเกอร์ไปบัตรบ้านเราไปที่รถไหม
เบิ่งอัน20 บาทจ้ะ
บอกว่าพี่จะเป็นหน่อย เป็นสักทีเกี่ยว
ก็เลย เด็กสองสาม
อะไรที่โทรศัพท์จอด
หอยนางรมกับนี่ ครับเราก็ให้หอยนางรมธรรมดาจ้าหอยนางรมแบบว่ามีน้ำจิ้มมีอะไรด้วย
เขาว่าไปเขารู้ว่าบางทีแล้วมันก็แจ้งงานท่าน
ปูม้า
อาทิตย์ว่าไง
เอาผู้ใดก็เปิดอันแก๊ปไปวันอาทิตย์ป่ะ
อันนี้อย่างเนาะ
พ่อเราเปิดให้เพื่อที่
เครื่องปลาหมึก ตำกุ้ง แต่ว่าอันนี้ข้าวโพดแซ่บ แซ่บ รีวิวแซลมอนพี่น้อง ใครเอาอย่าง
ไปกินเบียร์แล้วอยู่
แล้วเอกก็ เก๊กฮวยเบาๆค่ะ พี่น้อง มาเด้อครับซอยโลกีซอยโลกี
บีไปเรียวก็ได้
อันนี้น้องเอกินคนเดียวนะคะนี่น้องเอมากินคนเดียวเด้อ อันนี้มาอุดหนุนน้องนะครับบริน้องบริจาคมารีวิวได้แต่ว่า มาอุดหนุนน้องค่ะ มาอุดหนุนน้องเปิดประเดิมให้น้องให้ได้ให้น้องแบบ ปัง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  แสบแห้งครับพี่น้องกินแบบว่าสุดจะเบิดแล้ว น้องมาเบิด กินไปเรื่อย ก็ พายุอุดรก็แวะมาด้วยครับ ร้านยำยั่วโลกีที่ซอยโลกี แบบ นัวแห้งปูมาเป็นตัว
เอาไปเลยก็
คุณนะ
โอ้เขาเจ้าทำมากินนี่
ลูกค้ากันหลาย ประมาณนี้แหละครับพี่น้องขอบคุณนะครับที่ตามขอบคุณที่หักแพงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า ว่าน้องเอพาไปใส่นะครับเดี๋ยวมาเจอกันรอบหน้านะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย